สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกาญจนบุรี 2 วัน 1 คืนค่ะ เปิดคลิปกันด้วยของกินก่อนเลยค่ะ กับร้านหมอชู อันนี้เราสั่งเป็นกบทอด ไข่เจียวคอนโดค่ะ อันนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะ คือเคยกินแต่ไข่เจียวปกติแหละ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะทอดมาเป็นแบบ เป็นสูงๆแบบเนี้ย แล้วข้างในมันก็จะเหมือนมันนุ่มๆ บอกไม่ถูกค่ะ แปลกดี ต้มยำปลาคัง อาหารมาแล้วก็ได้เวลาโซยค่ะทุกคน สำหรับรสชาติของเราถือว่าก็ปกตินะ กินได้ แต่ว่าจะบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราจะได้กินกบทอดค่ะ คือตอนแรกก็จะสั่งไม่สั่งดีนะ แต่ว่ามาแล้วก็ต้องสั่งซะหน่อยค่ะ แล้วดูดิ เขาทอดมาแบบกรอบๆแบบนี้เลย คือเราไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทอดกบกันยังไงนะ ก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้ แต่ว่าที่เนี่ยทอดมาแบบกรอบ แล้วก็เนื้อข้างในมันก็จะยังนุ่มๆอยู่ คือแบบกินไปแล้วก็มันก็อร่อยดีนะทุกคน ร้านหมอชูเขาจะตั้งอยู่แถวแถวท่าม่วงนะคะ ยังไงก็แวะมาทานกันได้นะ พิกัดต่อไปเรามากันที่ลำยวนกาญจนบุรีค่ะ ร้านนี้อยู่ตรงท่าม่วงเหมือนกันนะ เป็นคาเฟ่สไตล์ homey ที่น่ารักมาก มุมถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะ ใครมีเวลาอย่าลืมแวะมานะคะ และเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเข้าที่พักของเรากันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านใจรักรีสอร์ทแล้วค่ะ ที่พักที่เนี่ยเริ่มต้นที่คนละ 600 บาทเท่านั้นค่ะ และถ้าใครไม่ชอบนอนแพนะ เขาก็มีบ้านหลังๆแบบนี้ไว้ให้ด้วย สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้นะคะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มตัวละ 500 บาท เดี๋ยวเราไปดูห้องกันค่ะ เราจองแบบแพริมน้ำสำหรับ 2 คนมาค่ะ เข้ามาก็จะเจอเตียงแบบนี้เลย ห้องมันก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็มีทีวี มีแอร์ มีโต๊ะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์จานชามไว้เผื่อเวลาเราสั่งอาหารมาทานหรือว่าสั่งหมูกระทะมาเขาก็มีเตรียมไว้ให้ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครก แล้วก็ฝักบัวแค่นี้นะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ที่นี่ไม่มีอาหารให้นะคะ แต่สามารถสั่งได้เลยมีเมนูไว้ให้ในห้องค่ะ และนี่วิวจากหน้าห้องของเราค่ะ มองเห็นแม่น้ำแควใหญ่ได้แบบกว้างๆเลย ทุกคนและอีกหนึ่งกิจกรรมที่ห้ามพลาดสำหรับคนที่มาพักบ้านใจรักนะคะ นั่นก็คือการมาพายเรือคายักแบบเราเลย ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำแควเลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าที่เราพายฟรีด้วยไม่เสียเงินเลย และนี่มื้อเย็นของเราค่ะ อันนี้เราโทรสั่งให้เขามาส่งได้นะคะ ว่าจะเอามาส่งตอนกี่โมงเราเลือกเวลาได้เลย แล้วก็นี่มื้อเย็นกับวิวแบบนี้เลยค่ะ กินกันริมน้ำเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้ที่บ้านใจรักรีสอร์ทกาญจนบุรี กับวิวแม่น้ำแควใหญ่แบบนี้ ดีงามสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูแพริมน้ำของเราอีกรอบนึงนะคะ ว่าบรรยากาศตอนช่วงสายๆแบบนี้มันจะเป็นยังไง และเดี๋ยวเราสรุปให้อีกทีนะคะสำหรับที่บ้านใจรักรีสอร์ทเนี่ยเขาก็จะมีที่พักทั้งบนบก แล้วก็แบบแพริมน้ำแบบที่เราพักเลยสำหรับแบบที่เราพักอะค่ะราคาวันธรรมดาจะเริ่มต้นที่ 1,200 บาท ก็ตกคนละ 600 บาทเท่านั้นเอง ส่วนวันเสาร์อาทิตย์แบบที่เรามาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ ที่นี่สัตว์เลี้ยงเข้าได้ค่ะ เพิ่มตัวละ 500 บาท แล้วก็ที่นี่เขาจะไม่มีอาหารเช้าไม่มีอาหารเย็นให้นะคะ แต่ว่าสามารถสั่งได้เลยมีเมนูให้ไว้ในห้องค่ะ ส่วนเรือคายักสามารถพายได้ฟรีเลย แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปดูวิวของแม่น้ำแควใหญ่ตอนช่วงสายๆกันอีกรอบนึงค่ะ จะบอกว่าเราชอบมากเลยอ่ะที่เนี่ยวิวดีสุดๆค่ะ นี่เลยเห็นไหมทุกคน ตอนช่วงสายๆก็คือแบบ วิวดีมากแล้ววันนี้ฟ้าใสมากค่ะโหแนะนำเลยนะคะ ทุกคนใครมีเวลาอยากให้ลองมาพักที่นี่นะ บ้านใจรักรีสอร์ทค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Z2 Cafe ค่ะ คาเฟ่วิวแบบทะเลทะเลค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองค่ะ ก่อนกลับเราแวะกินข้าวกันที่ครัวคุณตุ้มค่ะ แล้วก็สั่งเป็นต้มยำปลาคัง ไก่รวนเค็ม แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ คือแบบหิวมากจนลืมถ่ายรูปหน้าร้านมาเลยค่ะ แต่จะบอกว่าอาหารที่เนี่ยถูกปากเรามากทุกคน คือแบบสำหรับเรานะ อร่อยทุกอย่างเลยอะที่สั่งมาโดยเฉพาะน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ อยากให้ลองกินเลยค่ะ คือแบบเขาทำรสชาติแบบจัดจ้านมากอะขนาดเราเป็นคนที่กินเผ็ดได้ประมาณนึงนะ แต่ว่าอันนี้เราสั่งเป็นเผ็ดน้อยค่ะ มันก็ยังเผ็ดอยู่เลยอะทุกคน แต่ใดๆก็คือแบบมันอร่อยมาก คือกินไม่หมดก็คือห่อกลับบ้านมาให้ที่บ้านชิมทุกคนก็บอกว่าแบบเฮ้ยอร่อย แนะนำเลยค่ะ แวะมาได้นะคะ ร้านครัวคุณตุ้มร้านนี้จะอยู่แถวแถวอำเภอเมืองกาญจนบุรีเลยค่ะ และนี่ก็เป็นทริปกาญจนบุรี 2 วัน 1 คืนของเราค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ